นะครับ เบิ่งกันชัดๆ
หางมันนะ
สวยๆเลยครับ สวัสดีครับ
เอามิม
YouTube ลองเป็นเกษตรกรครับ ทำอะไรครับ เฮ็ดหยัง
ฮะ
ทำอะไร
เปียวมิมเปียวมิม
<laughs> เอามิมนะครับ อยู่ไฮอยู่นะครับมื้อนี้ นี่นะครับ อยู่บน ต้น มะม่วง นะครับ มาดูวิธีขั้นตอน การ ไปเก็บ ของดีนะครับ อุปกรณ์มี บันไดแล้วก็ ขาดไม่ได้คือ บุหรี่ ยาสูบหนึ่งกอก ของแท้ <laughs>
โอ้ยหอนเมายาวเลย
นี่นะครับ คือห่าง
โอ้ย
ได้ปะ
โอ้ย
ว้าว อืม
เนียง
ใช่งามไหม ว้าว สุดยอดเลยครับ
เดี๋ยว
<laughs> เอาลงมาก่อนวะเคาะออก เชี่ยออกนะ
เมายา
<laughs> นี่นะครับ
มัน มันบ่เคยสูบยา
<laughs> <laughs> นายพันปกตินายพันไม่ดูดบุหรี่นะครับ ปกติบ่ดูดยาครับ ดูดในโอกาสพิเศษเท่านั้น ครับเบิ่งใกล้ๆนะ
เดี๋ยวคูกัน
โอ้ ของแท้ของแท้ นี่นะครับ พี่น้อง อืม
ระวังระวังเลยแต่คน อยู่ใส่เลย
ของคาถายังบ่เนี่ย
บ่เดี๋ยว
<laughs>
ยาสูบอย่างเดียว
นี่นะครับโอ้เป็นเปรี้ยวอันนึงวะ
เมายา
นี่นะครับ เป็นตะวันครับครับพี่น้อง เอาสองภาษาครับ ยูทูบเบอร์สองภาษา อาดโห มาทานนี่เลยครับ กินของหวานอยู่ไฮอยู่นะครับ นี่ ของหวานของหวาน
ไป
ไปเดี๋ยวถือบันไดไป โอเคครับ เอาเอา เอาโซเนี่ยโซเนี่ย
<laughs>
โอเคไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ ซับสไครบ์ ที่กดไลค์กดรับชมนะครับ มาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ